ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ข้อยอยู่ริมแม่น้ำโปเนาะแม่น้ำโปอ่า ที่ประเทศอิตาลี อ่าข้อยเลิกโรงเรียนมาแล้วข้อยแวะมาเนาะ ปั่นจักรยานมาข้อยอยากมาอั่น มาเบิ่งว่าน้ำขึ้นหลายปานใดหั้นน่ะ เพราะว่าเนื่องจากฝนตกทุกๆมื้อและตอนนี้ฝนก็ฝอยลงมาแล้ว เดี๋ยวข้อยจะพามาชมเนาะว่า แม่น้ำขึ้นหลายปานใดหั้นนะ ในช่วงที่ว่าแห้งแล้งกับในช่วงที่ว่า ฝนตกทุกๆวันแบบนี้นะ มาชมกันเลยเนาะคือแม่น้ำโปเป็นแม่น้ำที่ว่ายาวที่สุดในประเทศอิตาลีเนาะ
และนี่ก็
และแม่น้ำก็ขึ้นมาแทบจะท่วม อ่าทางแบบว่าทางเดินเล่นล่ะ เมื่อก่อนหั้น แถวนั้นหั้นเห็นแต่โขดหินแล้วก็แถวนี้หั้น แบบบ่อันเห็นหมดเลย ตอนนี้ ปิดหมดแล้ว แต่ตอนนี้ก็น้ำได้ท่วมเกาะน้อยๆที่ว่าเห็นที่ว่าเมื่อก่อน แล้วก็แบบ ถ้าฝนยังบ่หยุดคิดว่าน่าจะท่วมหมด แถวนี้น่าจะท่วมหมดถ้าฝนยังบ่หยุดนะ ป๊าดขึ้นหลายแรง เมื่อก่อนแม่น้ำจะอยู่แถวนั้นเนาะ จะอยู่แถว อ่าแบบ จะลงจากแถวนี้ไปอีกเรือเขาเจ้านี่ลงไปอีกแม่น้ำมัน แต่ว่าตอนนี้ น้ำขึ้นขึ้นแบบท่วมฮอดพี้ละ นี่ข้อยคิดว่าหว่างสองสามวันน่าจะท่วมฮอดแถวนี้หมด เพราะว่าเห็นแบบอันขี้เหงื่ออันจากแม่น้ำสุมาหั้นนะ ยังมาขังอยู่แถวนี้เนาะ และอีกจักหน่อยนี่ถ้าฝนบ่หยุดนี่ แน่นอนว่า จะท่วมมาฮอดแถวนี้ ป๊าด ขึ้นแท้ขึ้นว่าแม่น้ำ ตัวนี้จะเป็นเรือของเขาเจ้า เขาเจ้า เขาเจ้าทำใหม่ละทำขึ้นมาแล้วเพราะว่าเนื่องจากฝนตกแล้วก็น้ำขึ้นหลายแรง เป็นอันที่หยุดเรือของเขาเจ้าเนาะ ตอนนี้คือเขาเจ้าแบบ คันแบบนี้แล้วนะ น่าจะ เอาจักรยานขึ้นไปน่าจะได้อีกข้อยคิดว่าแต่ว่า <laughs> ปัญหาตอนนี้คือฝนฝอยลงมาแล้ว แต่ข้อยได้มาแล้วข้อยก็จะเอาจักรยานขึ้นไปนั่นแหละ ผ่านได้อยู่เนาะจักรยาน เพราะว่าข้อยเห็นเขาเจ้าผ่านไปอยู่แบบนี้นะ อ่าแล้วข้อยจะขึ้นไปแล้วข้อยก็จะรีบกลับบ้านเพราะว่าฝนตกมาแล้ว อ่าหากแข่งฝนก็จะ บ่สบายขึ้นมาแบบนี้นะ ปาดขึ้นแท้ขึ้นว่านี่จักรยานของข่อยจอดอยู่แถวนั้น ข่อยก็ล็อกไว้อีกเนาะเพราะว่าย้านเขาเจ้า <laughs> แบบมันจับแล้วปั่นไปเลยนะเพราะว่าโจรก็มีเนาะ ย่างแถวเนี่ยก็มีโจรได้นี่เงียบเงียบบ่มีผู้คนเลยน้อยแฮง นี่ผู้คน แทบจะบ่มีเลยเขาเจ้าอันไปทำการทำงานหมดเนาะ เดี๋ยวหา แฟนข่อยเลิกงานมาหาฝนบ่ตกข่อยจะชวนเลาอันมาเดินเล่น จะอันชวนเลามาเบิ่งแม่น้ำนะแบบว่าขึ้นแฮง แต่มาอยู่นี่สองปียังแบบบ่เห็นฝนที่ว่าอัน ฝนหลายเท่ากับปีนี้แล้วก็บ่เห็นน้ำหลายขึ้นเท่ากับอันตอนนี้นะ เพราะว่ามาอัน ในช่วงที่ผ่านมาหั่น แห้งแล้งแบบ แห้งแห้งน้ำเปาะนะ แห้งเอาแท้เอาว่าแบบ โอ้ตอนนี้แบบขึ้นเอาแท้เอาว่าก็ว่าไปเนาะ หลายคักหลายแหน่ เดี๋ยวข้อยจะ เอาจักรยานขึ้นไปทางเทิงเนาะแบบจะจูงจักรยานขึ้นไปทางเทิงแบบนี้นะ แต่ตัวนี้เป็นที่ว่าเขาเจ้าเอาดอกไม้มาปลูกใหม่แล้วก็เอาหินมาลง งามแฮง แม่น้ำปาด ปัดโธปัดท้าย เป็นตาน่าย้านแท้ไหลตวดตวดแบบ แห้งที่สุดเลย บรรยากาศก็ มีเขาเจ้ามาถ่ายรูปเนาะเพราะว่าเขาเจ้ามา น่าจะมาชมแม่น้ำโป เพราะว่าน้ำขึ้นหลายแฮง ไอ้ท่วมหมดแล้วป้ายจากป้ายตัวนี้จะท่วมแล้ว มีโคลนมีค้าไหลลงมานะ มันเรือของเขาเจ้าปาด ตัวนี้เขาเจ้าก็เอามาลงใหม่ ตัวนี้ ทำใหม่ ถ้าช่วงใบไม้ป่งเนาะฤดูใบไม้ผลินี่ จะงามที่สุดเลยแถวนี้ ก็จะมีต้นไม้เลียบแม่น้ำแบบนี้นะ พู้นแถวโน้นแถวนั้นนะ ที่ว่าแถวที่ว่าอันกว้างๆนะตอนอันช่วงอัน ปีกายนี่เนาะจะมีแบบ เห็นดอนทรายแบบเป็นเกาะน้อยๆแบบนี้นะ แล้วก็เห็นโขดหินหมดแถวอันริมฝั่ง แต่ว่าตอนนี้ น้ำท่วมหมดแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดเป็นพักเป็นพักแบบที่ว่าเอาหินมาลง ย่างวงเวงอยู่คนเดียว <laughs> ปกติคนเดียวข้อยบ่ค่อยสิมา ช่วงนี้แน่เป็นช่วงที่ว่าฝนตกทุกวันเลยบ่ค่อยมีผู้คนมาแล้วก็เขาเจ้าก็ไปทำงานเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์เขาเจ้าก็บ่ได้มาแบบเขาเจ้าก็อั่นอยู่บ้านแบบนี้นะเพราะว่าฝนตก หินที่ว่าเขาเจ้ามาลงใหม่ปลูกดอกไม้ใส่ใหม่ ช่วงที่ว่าฝนบ่ตกเนาะ ก่อนหน้านี้นะช่วงแบบอากาศที่แบบที่ว่าหนาวเย็นแรง เขาเจ้าได้มาซ่อมแซมแล้วก็มาทำความสะอาดแถวนี้ แถวทางเดินแถวนี้แหละเนาะ แต่ตอนนี้ <laughs> เขาเจ้าน่าจะหยุดไปแล้วเพราะว่าฝนตกทุกวัน หรือหรือบ่ก็เขาเจ้าอาจจะทำเสร็จแล้วแบบนี้นะ ตัวข้างในก็จะเป็นแบบจะมีร้านอาหารแล้วก็เป็นอัน จะมีสระว่ายน้ำ แล้วก็เป็นแบบสวนแบบอันเอิ้นว่าสวนอันมีของเล่นเด็กน้อยแบบนี้นะส่วนหลายเด็กน้อยเขาเจ้าก็จะมาเล่นแบบในสวนแบบนี้นะ เครื่องกำลังกายของเด็กน้อยของเล่นเด็กน้อยแบบนี้ในสวนน่ะแต่ว่าเขาเจ้าได้เสียเงินเข้าเนาะ เสียเงินเข้าไป แต่ข้อยบ่เคยเข้าไปดอก อ่างานที่ว่าตัวข้อยอั่นที่ว่ามาทำช่วงที่ว่าล้างจานล้างจานแบบช่วงก่อนหั้นก็ไอ้ร้านก็อยู่ในนี่แหละเนาะ ให้ข้อยเดาน่าจะแม่นแถวนั้นแหละแหละหลังตัวนี้นี่นะ ในสวนในสวนแบบนี้แหละ แบบทางเดินแบบยาวแรงเนาะ <laughs> สำหรับออกกำลังกายนี่ว่าโอเคค่ะตื่นแต่เช้าค่ะ ถ้าตื่นแต่เช้านะ ต้องให้ช่วงที่ว่าบ่มีฝนแบบมาปั่นจักรยานหรือว่ามาวิ่งออกกำลังกายแบบนี้นะ จะมีลมพัดเย็นแบบอันโปยมาแบบทำให้แบบการออกกำลังกายแบบสบายแรงบ่เหนื่อยแบบนี้นะ ชมวิวไปนำอีก ชมวิวแม่น้ำนี่แหละริมแม่น้ำนะ เรืออันท่าจอดเรือของเขาเจ้าก็สูงขึ้นสูงขึ้นแล้วเนาะไปตามน้ำนี่แหละ ท่วมแท้ๆอีกสัก สามสี่ วันข้างหน้าน่าจะท่วมแท้ๆแถวนี้ เมื่อก่อนเนาะสมัยก่อนแฟนข่อยว่าท่วมไปฮอดแถวนู้นแถวอันแหละ อันในสวนสาธารณะละนะหันแม่นหมดแล้วแล้ววะ ปาดเขาเจ้าทำใหม่ งาม ดอกไม้ยังบ่ทันบานเพราะว่าเขาเจ้าทำช่วงหน้าหนาวผ่านมาเมื่อกี้นี่เนาะ ช่วงหน้าหนาวแห้งผ่านมาเมื่อกี้ ช่วงที่ว่าข่อยลงคลิปไปอันช่วงที่ว่า ช่วงก่อนนะ ต้นไม้ก็มีแต่กิ่งแหละ บ่มีใบเพราะว่า <laughs> ยังบ่ฝนช่วงอันหน้าหนาวไปเนาะ ไก่เข้าช่วงหน้าร้อนแต่ตอนนี้เขาเจ้าก็ กำลังจะออกใบแล้วแหละกำลังจะแตกใบเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะเพราะว่าจะหมดหน้าหนาวแล้ว มีผู้คนเดินแบบนี้นะเดี๋ยวค่อยจะวาดกล่องไปทางล่างเนาะ แบบ ผู้คนบ่ค่อยมี ข่อยอยากปั่นไปอีกแถวหนึ่งเนาะแต่ว่า ข่อยจะลองเบิ่งเพราะว่าแถวนั้นมันลับๆลีๆเนี่ยข่อยก็ น่าย้านแน่แบบนี้นะแถวนั้นน่าจะ น้ำน่าจะท่วมหลายเหรอ เขาเจ้าจะเฮ็ดแบบอันเป็นจุดเป็นจุดเนาะแถวนี้ที่ว่าเขาเจ้าทำมาเองแบบนี้นะ เออก็คือว่า งาม ให้มีแบบบรรยากาศดีๆข่อยขอยสิเอาอัน น้องสองตัวหันออกมา ออกมาวิ่งข้างนอก ตอนนี้เอาออกมาบ่ได้เพราะว่า ยังบ่ทันได้ฉีดวัคซีน เขาเจ้าออกมา วิ่งออกกำลังกาย ประมาณนี้แหละเนาะเขาเจ้าวิ่งออกกำลังกาย ข่อยก็ <laughs> ข่อยก็บ่ค่อยมาแบบแทบจะบ่มาวิ่งออกกำลังกายแถวนี้เลยแบบ มาข่อยก็เดินเล่นแบบนี้แหละเดินสบายๆหรือบ่ก็ปั่นจักรยานมา มากับแฟนข่อยเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาแฟนข่อยแล้วยังบ่ได้ทำงานนะ ก็ข่อยไปแบบไปอันหันมานี่ก็เลย ไปนำกันตลอดแบบนี้นะเพราะว่าเรายังบ่ได้ทำงานแต่ช่วงนี้เราอันได้ทำงานแล้วข่อยก็เลยต้อง ไปไปมามาคนเดียวแบบนี้นะ น้ำ ท่วมหมดแล้วแถวนี้ท่วมแล้ว ปาดที่โธ่ มาท่วมแท้ท่วมว่า ปกติจะเป็นคันเป็นคันลงสามสี่ภาคพู้นแต่อันท่วมหมดทุกภาคแล้ว คันแบบนี้นะ วาดกล้องไปตามทางหลัง ท้องฟ้าก็แบบมืดครึ้ม ฝนจะตก น่าเบื่อฝนยามใดสิหยุด ปาด จะมีนกนี่นกออกหาอาหารอยู่นี่อยู่แถวนี้ย่างขึ้นไปอีกสักเล็กสักน้อยข้อยแบบข้อยจะปั่นจักรยานเล่นแหละหาฝนบ่ตกเพราะว่าหากข้อยกลับบ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดแบบนี้นะกลับไปบ้านข้อยก็ <laughs> เล่นกับอันน้องอันสุนัขสองตัวที่ว่าอยู่บ้านแหละอยากเอาเขาออกมาอยู่แต่ตอนนี้ออกบ่ได้ยังบ่ได้ฉีดวัคซีนแฟนข้อยเลาบ่ให้เอาออกอ่าจะออกได้ก็ต่อเมื่อหลังฉีดวัคซีนอืมตัวนี้เมื่อก่อนเป็นป่าหมดเขาเจ้าทำความสะอาดหมดแล้วแถวนี้เขาเจ้าเอาหญ้าออกหมดละโอ้โอ้ว่าแบบนี้ปาดโธ่บรรยากาศแบบสวนทางเดินของเขาเจ้าเขาเจ้าทำแบบสวยได้แบบแบบทำได้สวยงามเลยแบบน้ำ <laughs> ท่วมมาฮอดพีละเมื่อก่อนแถวนี้บ่มีบ่ได้สิมีน้ำเนาะรากต้นไม้แถวนี้ก็จะเห็นหมดและไปฮอดพู้นแหละน้ำเมื่อก่อนแถวนั้นพู้นแหละแถวนี้บ่ได้สิมีแล้วข้อยก็จะขึ้นไปข้อยคิดว่าน่าจะไปอันอีกมองหนึ่งเนาะมองนั่นก็งามคือกันมองนั่นข้อยคิดว่าปีนี้เขาเจ้าน่าจะเปิดอยู่เพราะว่าปีนี้มีน้ำหลายเนาะเพราะว่าสามารถลงเรือได้แบบนี้นะคล้ายๆคือเขาเจ้าทำแบบเรือลองตามอันแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้เนาะเนาะที่ว่าอยู่ประเทศไทยแต่ว่าปีที่ผ่านมาอันเขาเจ้ายังบ่เปิดเนื่องมาจากอันผลกระทบอืมจากโควิดแล้วก็น้ำก็บ่ค่อยมีทำให้บ่สามารถแบบลงเรือได้แบบนี้นะมีแต่ก็บ่หลายแบบเรือใหญ่บ่สามารถลงได้เพราะว่าบ่มีน้ำน้ำแห้งแต่ปีนี้ข้อยคิดว่าเขาเจ้าน่าจะเปิดเพราะว่าน้ำหลายแรง พอเปิดเขาเจ้าก็ต้องได้ใช้ทุนเนาะ สำหรับคลิปนี้ข้อยขอจบเพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย